อ่าสวัสดีนะคะ สวัสดีวันพุธนะคะ ในชั่วโมงนี้เรานัดกันแล้วเนาะว่าเราจะสอบใช่ไหมลูก เราจะสอบในบทที่เก้านะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาคุณหนอมขอเข้าสู่เนื้อหาการสอบเลยนะคะ อ่าคุณหนอมขอแชร์นะคะ อ่าเดี๋ยวดูค่ะ เอแคยูนา เขาบอกว่าให้เลือกตอบ ให้เลือกเอาคำตอบที่ถูกที่สุดนะลูก อย่างสมมุติว่าข้อหนึ่งข้อกอไก่ถูกก็เขียนเฉพาะกอไก่เข้าใจไหมคะยูนา อ่ายูนาเข้าใจพยักหน้าเอแคเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
โอเค อ่า เข้าใจดูข้อที่หนึ่งค่ะ อ่า ใครที่สอบไปแล้ว ใครที่ผ่านไปแล้ว ทบทวนได้นะลูก ข้อที่หนึ่ง กีฬาที่กล่าวถึงในเรื่องคิดไปรู้ไป คือกีฬาอะไร ก็ กีฬาซีเกม ขอ กีฬาเอเชียนเกม คอ กีฬาแห่งชาติ งอ กีฬาโอลิมปิก กีฬาอะไรคะ เขียนลงไป ข้อไหนถูก ต่อไป ข้อที่สอง ทันไหมนี่ เอแคกับยูนาทันไหมลูก
ทันค่ะ
ทันค่ะ
ทันนะ ต่อไปข้อที่สอง ใครเป็นเด็กพิเศษออทิสติก ข้อที่สอง ใครเป็นเด็กพิเศษออทิสติก ก็แม่ ขอ ป๊อก คอ เพื่อนแม่ งอ เพื่อนป๊อก เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะ ต่อไปคุณนำไปข้อสามนะ อ่า ข้อสามใครไม่ทัน ไปทับไปพร้อมเพื่อนเลยนะลูกนะ ข้อที่สาม เพราะเหตุใด แม่ป๊อกจึงมาช้ากว่าเวลาที่นัดไว้ ทำไมแม่ป๊อกจึงได้มาช้านะคะ ก็เพราะป๊อกตื่นสาย ถูกต้องไหม ขอ เพราะป๊อกต้องรอออกมาพร้อมคุณพ่อ คอ เพราะรถเสีย งอ เพราะป๊อกไม่สบายต้องไปหาหมอก่อน ถูกต้องไหม ข้อไหนถูก อ่า เขียนลงไป
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะ ต่อไปข้อที่สี่ นอกจากป๊อกจะมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์แล้ว ป๊อกยังมีความสามารถเล่นเครื่องดนตรีประเภทใดได้อีก ก็ไวโอลิน ขอกีตาร์ คอเปียโน งอ กลอง อันไหนคะ
เปียโนค่ะ
โอ้ย คุณหมอไม่ได้ให้พูด
บอ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อสอบ
ค่ะคุณครูเมื่อกี้หนูก็เล่นมีข้อสอบ
ข้อสอบ อ่า ต่อไปข้อที่ห้าค่ะลูก อ่า ทีนี้ไปพร้อมกันแล้วนะ
ห้ามเฉลยเด็ดขาด
ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าฟังคุณออมอ่านนะ อ่า การจัดกีฬาโอลิมปิก จัดครั้งแรกที่ใด ครั้งแรกที่เขาจัดกีฬาโอลิมปิกนะคะ เขาจัดที่ไหน ก็ ยอดเขาโอลิมปัส ขอ เชิงเขาโอลิมปัส คอ กรุงเอเธน งอ แคว้นอีลิส
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ตอบหรือยังคะ เด็กๆตอบหรือยัง
เริ่มสนุกขึ้นแล้วสิครับ
อ่า เสร็จหรือยังคะลูก เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะ คุณออกไปข้อหกแล้วนะ ทันไหม
ค่ะ
บัวทันไหมลูกบัว
ทันค่ะ
โอเค ไปข้อที่หกนะคะ ข้อที่หก ในระยะแรก เหตุใดจึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นผู้ชายเท่านั้น ในระยะแรกทำไมเขาให้แต่ผู้ชายเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะอะไร ก็ เพื่อประโยชน์ในการสู้รบ ขอ เพราะต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน คอ เพื่อฝึกกำลังของทหาร งอ เนื่องจากผู้หญิงไม่ชอบเล่นกีฬา ข้อไหน อ่า ต่อไปค่ะ ทันไหม ใครไม่ทันบอกคุณหอมนะ ตอบหรือยังคะ
ตอบแล้วค่ะ
ตอบแล้วนะ อ่า ถ้าตอบแล้วคุณหอมไปข้อที่เจ็ดได้ไหม
ได้เลยครับ
โอเคนะ ข้อที่เจ็ดนะลูกนะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีเขาจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมการแข่งขันได้ หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีเขาจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมการแข่งขันได้ ก็ สามร้อยปี ขอ หนึ่งพันปี คอ หนึ่งพันสองร้อยปี งอ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสามปี อ่า ตอบค่ะลูก
ครูค่ะแล้วถ้าหนูอะค่ะ
แล้วค่ะ
เขียน สมมุติหนูเขียนกอไก่แล้วหนูไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ หนูเปลี่ยนได้ไหมคะ
ได้ หนูคิดดีๆก่อนนะคะ
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจอันที่ผมตอบผมก็เลยเปลี่ยนไป
ลบออกดีๆลบให้สะอาดแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะ
ไปอยู่ข้อนึง
หนูอ่านดีๆนะ ทำไมหนูไม่มั่นใจเพราะอะไร
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เสร็จแล้วนะคะ คุณอ๋อมไปข้อที่แปดนะ
แต่ว่าถ้าเฉลยเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมคะ
เฉลยเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่ามันเฉลยแล้ว
อ่า
โอเค
ตอนเด็กอ่าคุณอ๋อมไปข้อที่แปดได้ไหมคะคุณอ๋อมไปข้อที่แปดได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าได้แล้วนะอ่านี่คือข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปดฟังนะ กีฬาที่จัดขึ้นสำหรับคนพิการ เรียกว่ากีฬาอะไร กีฬาที่เขาจัดขึ้นน่ะสำหรับคนพิการ เรียกว่ากีฬาอะไรคะก็กีฬาซีเกมถูกต้องไหม
เสร็จแล้วค่ะ
ขอ กีฬาพาราลิมปิกเกมถูกไหมคะคอกีฬาเอเชียนเกมงอกีฬาโอลิมปิกข้อไหนคะที่เขาจัดขึ้นสำหรับคนพิการ
อย่าขีดเขียนจุน
อ่าเสร็จหรือยังลูกคุณเอาไปข้อแปดข้อเก้าได้หรือยัง
แล้วค่ะ ไปไปได้เลยค่ะ
อ่าได้แล้วนะ อ่าคุณเอาไปข้อที่เก้านะคะ การบันทึกข้อมูลในเรื่องพูดถึงสิ่งใด อะไรที่เขาขอมาบันทึกข้อมูลก็ปริ้นขอแฮนดี้ไดรฟ์คอเว็บไซต์งอหน้าจออะไรคะที่เขาเอานำมาใช้ในเรื่องในเนื้อเรื่องบทที่เก้าเนี่ยอะไรที่เขานำมาใช้ในการบันทึกข้อมูล
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณครู
อ่า มีใครไม่ทันมีไหมลูกมีใครไม่ทันมีไหมคะ
ผมทำข้อสิบเสร็จแล้วครับ
โหทำไปก่อนคุณหนอมเลยใช่ไหม
ครับ
ต่อไปข้อที่สิบต่อไปข้อที่สิบการค้นคว้าข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ต
เสร็จถึงข้อสิบแล้วค่ะ
เราต้องค้นคว้าในหน้าต่างซึ่งเรียกว่าอะไรการค้นคว้าข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ตเราต้องค้นคว้าในหน้าต่างซึ่งเรียกว่าอะไรก็ print ขอ write คอเว็บไซต์งอหน้าจอเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เขียนชื่ออยู่ใต้ข้างข้างข้างใต้สมุดน่ะ
คุณครูหนอมครับสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับกับกัปตันรอฟังคุณอ๋อมก่อนให้คุณอ๋อมพูดกับเพื่อนให้เสร็จก่อนกัปตันกับปกป้องเพิ่งเข้ามารอฟังคุณอ๋อมนะคะอ่าให้คุณอ๋อมเคลียร์เพื่อนตรงนี้ให้เสร็จก่อนลูกเดี๋ยวปกป้องกับกัปตันเดี๋ยวคุณอ๋อมจะเคลียร์ทีหลังนะคะโอเคไหมอ่าให้เขียนชื่อลูกเขียนใต้เนี่ยเขียนชื่อตรงเนี้ยเขียนชื่ออ่าเขียนชื่อตัวเองลงไป
ครับ ครับ
เขียนชื่อตัวเองลงไป เพราะว่าอยู่ใน ไลน์ Official ของพวกหนูยังไม่เป็นชื่อพวกหนูเป็นชื่อของผู้ปกครองอยู่ คุณหนอมไม่รู้ว่าเป็นของใคร เขียนชื่ออย่างของคุณหนอมเป็นอันนี้เป็นของคุณหนอมคุณหนอมก็จะชื่อเด็กหญิงทะรัญญาอ่าคุณหนอมก็จะเขียนชื่อว่าเด็กหญิง เพราะคุณหนอมจะใส่คะแนนนะคะ เด็กหญิงทะรัญญาอ่า ทะรัญญา แสงพลสา
ครู ครูค่ะจะไม่ทันเก้าถึงสิบค่ะ
อ่าแสงพลสา ปจุดสามทับ สี่ อ่าเลขที่ เลขที่เท่าไหร่เขียนมาครูหนอมเลขที่ศูนย์ครูหนอมเขียนนะเลขที่ศูนย์อ่ะ โอเคไหม
คุณหนอมคะ
ว่าไงคะ
คุณหนอมของหนูมันไม่พอค่ะเพราะข้อสิบของหนูมันอยู่ตรงนี้แล้วหนูเขียนตรงนี้ได้ไหม
อ่ะข้างล่างเลยลูกได้ได้ได้เขียนเลยลูกเขียนเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ ไม่ว่ากันค่ะ อ่าทีนี้กัปตันกัปตันกับปกป้อง กัปตันกับปกป้องเอาสมุดขึ้นมาลูก
ครับ
เขียนแบบเนี้ย เว้นบรรทัดไว้หนึ่งสองสามสี่
เตรียม แล้ว
อ่าบรรทัดที่ห้าเขียนหนึ่งถึงสิบเว้นบรรทัดก่อนเลข เว้นบรรทัดไว้สี่บรรทัดลูกแล้วก็เขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบแล้ว ได้ยินไหมเนี่ย ปกป้องครับได้ยินคุณหนอมไหมลูก ปกป้องคุยกับคุณหนอมหน่อย ไฮคิว อ้าวปกป้องไปไหนแล้วลูกออกแล้วเหรอ ปกป้อง คุณหนอมพูดกับตันอยู่คนเดียวโอ้ยบัวเอ้ยพูดกับคุณหนอมหน่อยบัว เรียกไฮคิวก็ไม่พูดเรียกปกป้องก็ไม่พูด
จะให้หนู จะให้หนูพูดเขาได้เหรอคะ ที่เก้าถึงข้อที่สิบ
ไม่รู้คุณหนอมพูดอยู่คนเดียวคุณหนอมไม่มีเพื่อนคุย คุณหนอมคุยอยู่แต่กับตันใช่ไหม ไฮคิวก็ไม่คุย
ทำไมทุกคนเงียบเลย
ทุกคนตั้งใจสอบค่ะกลัวตัวเองได้คะแนนน้อยนะตอนนี้อ้าวใครเสร็จแล้วถ่ายรูปลงใน ไลน์ Official ให้คุณหนอมเลยลูก ใครเสร็จแล้ว
ได้ค่ะคุณครูคะที่เรียนเป็นข้อที่เก้า ได้ไหมคะ ผมไม่มี LINE Official อ่ะ
ไม่มี ไลน์ Official มี ไลน์ ส่วนตัวคุณหนอมไหมทำไมทำไมไม่มี ไลน์ ไม่ผู้ปกครองมี ไลน์ Official ไงลูก ส่งเลยค่ะส่งไหนก็ส่งมาเลยเดี๋ยวคุณหนอมตรวจให้ค่ะ ส่งมาค่ะส่งมา
อะไร
คุณครูคะหนูส่งไปแล้วนะคะใน ไลน์ Official
จ้า ส่งมาเลยค่ะถ่ายรูปแล้วส่งมาลูก อ้าวกัปตันครับ
คุณหนอมค่ะแม่หนูบอกว่าครูหนอมอ่านไลน์เร็วค่ะ
คุณครูขา ออกก่อนได้ไหมคะหนูจะได้ไปส่ง
ได้ได้ได้ค่ะกัปตัน
โอเคค่ะ
กัปตัน
อืม
กับกัปตันข้อที่หนึ่งลูกกัปตัน นะอ่านีน่าส่งมาให้คุณหอมแล้วเห็นนีน่าแล้วอ่า
คุณครูคะออกก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูกได้เลยลูกได้ค่ะ ได้แล้วไปส่งงานคุณหอมได้เลยค่ะ คุณหอมเช็คชื่อให้แล้วค่ะ
ครูครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
อ่า อะไรนะลูกการบ้านนะ อ่านบทที่สิบนะพรุ่งนี้เราเรียนบทที่สิบนะลูกนะ
ครูครับไม่ไม่ต้องเขียนโจทย์ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เอาเฉพาะข้อที่ถูกกัปตันฟังคุณหอมนะ คุณหอมลืมคุยกับกัปตันคุยแต่กับเพื่อน กลางนะคะ เอาเฉพาะข้อที่ถูกนะลูก สมมุติว่าข้อหนึ่งกอไก่ถูกกัปตันก็เขียนเฉพาะกอไก่แบบนี้ คุณหอมก็จะเขียนกอไก่ลงไป
อ๋อครับ
อ่าข้อสองขอไข่ถูกกัปตันก็ใส่ขอไข่ลงไปโอเคไหม
โอเคครับ
กัปตันเข้าใจไหมโอเค กัปตันให้คุณหอมอ่านให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ
โอเคอ่าถ้าไม่ให้คุณหอมอ่านให้กัปตันทำครับ ข้อหนึ่ง อ่าคุณหอมอ่านให้กัปตันดีกว่า กัปตันจะได้ไม่ต้องจ้องมากอ่าข้อหนึ่งกีฬาที่กล่าวถึงในเรื่องคิดไปรู้ไปคือกีฬาอะไร ก็กีฬาซีเกม ขอกีฬาเอเชียนเกม คอกีฬาแห่งชาติ งอกีฬาโอลิมปิก เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่าต่อไปข้อที่สองใครเป็นเด็กพิเศษออทิสติก ก็แม่ ขอป๊อก คอเพื่อนแม่ งอเพื่อนป๊อก เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อที่สาม เพราะเหตุใดแม่ป๊อกจึงมาช้ากว่าเวลาที่นัดไว้ ก็เพราะป๊อกตื่นสาย ขอเพราะป๊อกต้อง ต้องรอออกมาพร้อมคุณพ่อ คอเพราะรถเสีย งอเพราะป๊อกไม่สบายต้องไปหาหมอก่อน เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อที่สี่ นอกจากป๊อกจะมีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์แล้ว ป๊อกยังสามารถเล่นเครื่องดนตรีประเภทใดได้อีก ก็ไวโอลิน ขอกีตาร์ คอเปียโน งอกลอง
ครูค่ะให้ส่งลายที่มันเป็นรูปกิติยาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ลูกใช่ค่ะ อ่า กัปตันเสร็จหรือยังข้อสี่ลูก
เหลือไปแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อ่า ต่อมาข้อห้าค่ะ
ครูคะออกได้เลยใช่ไหมคะ
ออกลูกออกเลยค่ะ ออกเลยค่ะ ไม่ว่ากันค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การจัดกีฬาโอลิมปิก ครั้งแรกจัดที่ใด การจัดกีฬาโอลิมปิก ครั้งแรกจัดที่ใด
เขาก็เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะคุณครู
ก็ ยอดเขาโอลิมปัส
เนี่ยครูยังสอน
ขอเชิงเขาโอลิมปัส คอกรุงเอเธน งอแคว้นอีลิส เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อที่หก ในระยะแรกเหตุใดจึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชายเท่านั้น ในระยะแรกเหตุใดจึงมีผู้เข้าแข่งขันเป็นชายเท่านั้น ก็เพื่อประโยชน์ในการสู้รบ ขอ เพราะต้องเปลือยกายแข่งขัน คอ เพื่อฝึกกำลังของทหาร งอ เนื่องจากผู้หญิงไม่ชอบเล่นกีฬา เสร็จหรือยังตัน
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อที่เจ็ดลูก หลังจากแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสแล้ว อีกกี่ปีจึงยอมให้ผู้หญิงเข้าชมได้ ก็สามร้อยปี ขอหนึ่งพันปี คอหนึ่งพันสองร้อยปี งอหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสามปี เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่า ต่อไปข้อที่แปด กีฬาที่จัดขึ้นเพื่อคนพิการ เรียกว่ากีฬาอะไร ก็กีฬาซีเกม ขอ กีฬาพาราลิมปิกเกม คอ กีฬาเอเชียนเกม งอ กีฬาโอลิมปิก เสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อที่เก้าลูก ข้อที่เก้าค่ะ การบันทึกข้อมูลในเรื่องพูดถึงสิ่งใด ก็ปริ้น ขอแฮนดี้ไดรฟ์ คอเว็บไซต์ งอหน้าจอ เสร็จหรือยังครับ กัปตัน
เสร็จแล้วครับ
อ่า ต่อไปข้อที่สิบลูก การค้นคว้าข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ต เราต้องค้นคว้าในหน้าต่างซึ่งเรียกว่าอะไร ก็ปริ้น ขอไร คอเว็บไซต์ งอหน้าจอ อ่า กัปตันเขียนชื่อแบบนี้ด้วย เขียนได้ไหม เขียนวันที่ด้วย เขียนวันที่ เขียนทดสอบบทที่เก้า
ครับ
เขียนชื่อเหมือนที่คุณหนอมเขียน แต่เป็นชื่อกัปตันนะ ไม่ใช่ชื่อคุณหนอมนะ อ่า แล้วก็ถ่ายภาพส่งลงไปใน ไลน์ Official เลยนะลูกนะ ส่งงานได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
ตอนนี้เหลือกัปตันกับคุณหนอมใช่ไหมนี่ เพื่อนเพื่อนยังอยู่ไหมลูก เพื่อนยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่
<laughs> อยู่ดีมีสุขใช่ไหมครับ คุณหนอมนึกว่าออกใจออกจากคุณหนอมหมดแล้ว อ้าว ส่งหรือยังลูก ส่งลงไปในไลน์นะ เดี๋ยวคุณหนอมจะตรวจให้แล้วเอาใส่คะแนนให้เรียบร้อยนะคะ อ่าเด็กๆสิ่งที่คุณหนอมจะฝากนะ เด็กๆอ่านพาทีบทที่สิบเรียนพรุ่งนี้นะคะ เหลือเวลาอีกสองนาทีก็จะดีดคุณหนอมออกนะลูกนะ พรุ่งนี้เราจะเรียนบทที่สิบนะคะ ให้เด็กๆอ่านเนื้อหาในบทที่สิบให้เรียบร้อยนะคะ บทที่สิบเรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะ บทที่สิบนะ นอกเมืองในกรุง เราจะมาเรียนเกี่ยวกับชนิดของคำ
อ่านตอน ผมอ่านตอนก่อนสอบครับ บทนั้นครับบท
ผมอ่านก่อนสอบบทที่สิบอ่านหรือยังลูกบทที่สิบอ่านหรือยังคะนอกเมืองในกรุง
ผมอ่าน ผมอ่านตั้งนานแล้วครับ
ดีมากครับอ่า
ครูค่ะหนูส่งไปแล้วนะคะ
ได้ค่ะส่งมาเลยลูกเดี๋ยวคุณหนอมจะเช็คคะแนนให้นะคะ
ที่ครูหนอมอ่านแล้วอะค่ะ
จ้า
เราจะเฉลยเมื่อไหร่เหรอคะ
คุณมันมันไม่ใช่ฟังคุณหนอมนะลูกฟังนะ ฟังนะ อยู่ครูที่อยู่ในห้อง ไลน์ Official คือครูที่สอนในระดับป สาม ทั้งหมดเลยคุณหนอมยังไม่ได้อ่านเลยคุณหนอมยังไม่ได้เปิดดูแต่คุณหนอมจะเปิดไปทีละคนละคนละคนเองเข้าใจไหมคะอ่าอาจจะเป็นครูคนอื่นอ่านแต่เราจะขึ้นว่าอ่านแล้วใช่ไหมถูกต้องไหมลูกถูกต้องไหมเข้าใจที่คุณหนอมพูดไหมเนี่ย
ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวคุณหนอมเช็คนะคะ
จะไปว่ายน้ำคุณหนอม
ทำไมคิดถึงกันมากไหม
วันพรุ่งนี้หนูจะไปว่ายน้ำ
ผมอยากไปโรงเรียนมากเลยครับ
หนูเหมือนกัน
รอแป๊บนึงลูก
แป๊บหนึ่งจริงเหรอคะ
อ่ารอไปก่อนลูก
หนูกลัวมันแพร่ระบาดอีก
คุณ
แล้วก็จะต้องปิด่ไปถึงตอนป
ใช่ใช
สี่เลย
คุณหนอมก็กลัวมันระบาดเหมือนกันนะลูกเหมือนกันค่ะทุกคนกลัวเราก็ต้อง
เพราะว่าหนูเบื่อ แล้วอะ
เราถ้าเปิดโรงเรียนจริงๆเราก็ต้อง